ทั้งหมดนี้ ใช้มือในการทำทั้งหมด ทุกคนตอนนี้อาจารย์อยู่ที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่บ้านตองห้าตอนนี้จะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังของการทำชุดว่าตอนนี้ ทำชุดของชุดการแสดงอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนมากชุดตอนนี้ที่เราทำก็จะเป็นชุดของแดนเซอร์นะครับว่าอ่าส่วนมากก็จะเป็นหัวเป็นปีกเป็นขนเป็นชุดใดๆต่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะปีนี้เสียงอิสานของเราทำใหม่หมดยกชุดหมดเลยนะครับนี่เพิ่งมาถึงเลยนะชุ่มฉ่ำมากเมื่อคืนฝนตกบ้านหลังนี้เปรียบเสมือนโรงงาน <laughs> มาดูบรรยากาศโรงงานการทำชุดของเรานะครับ ป๊าด โอ้ยมีผอมาด้วยอ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านผอนี่น้องโม เราก็แต่งตัวมาเบาๆวันนี้ แต่น้องโมจัดเต็มเลย
จัดเต็มมากเลย
แสดงว่าเขาจะเอาพี่วิก็อยู่ นี่พี่วิ นี่คือบรรยากาศโรงงานของเรานี่คือโรงงานทำชุด บาสอันนี้กระบะเหรอครับครูบาส
กระบะบางส่วน
บางส่วนเขาใช้ว่าบางส่วนเพราะว่าแค่นี้มันน้อยไปสำหรับความยิ่งใหญ่ของเสียงอิสานปีนี้ นี่กระบะ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราเอาขึ้นบนรถไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าอ๋อ ถ้าทุกคนติดตามครูบาสอ่ะทุกคนจะเห็นว่าครูบาสเขาจะใช้ใช้ครีมในการดัดลวด อันนี้จะอยู่ด้านหลังข้อศีรษะในการเสียบขน
แม่นค่ะ
กระบะกระซำนีขนสีซำใด ปงบทันดอกนกกระจอกเทศนั่น กันได้กับปงบทันผมมีทั้งปงทัน อันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับหัวนี้ก็จะเสียบขนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวอ่ะลองใส่ให้ดูหน่อยครับผมเขาจะพังแล้วเขาจะออกงาน
ไม่เป็นไรครับ
เออเขาจะออกงานกลัวผมเขาจะพัง
ก็จะเป็นอารมณ์
นี่อุ้ยใส่แล้วเป็นผู้หญิงเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือแค่บางส่วนเฮ้ยแต่อันนี้ทำไมอาจารย์ไม่เคยเห็นมาก่อนครูบาส
อันนี้จะเป็นข้อค่ะเป็นข้อล็อกขน
อ๋อ
เอาไว้เสียบกอขนอันนี้ก็จะเป็นสีดำเราจะมาตั้งตรงนี้เราจะมาล็อกซ้ายขวา
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวหนูเอาตัวอย่างนะ
เวลาที่เขาทำชุดอ่ะแล้วขนเขาเสียบไว้ตรงไหนเขาจะเขาจะมีท่อแบบนี้ ถ้าชุดสีดำก็จะใส่ใส่ท่อสีดำ เสียบไว้อย่างนี้เพื่อสำหรับในการเสียบขนเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นสีทองก็จะใช้สีทอง
อ่า เนี่ยเขาก็จะวางอย่างนี้แล้วก็ขนมาเสียบ
ขนตั้ง
อ่าขนมาเสียบตรงนี้ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ยังอันนี้ยังไม่แต่งนะคะ ทุกอย่างเป็นงานสอยมือมือทั้งหมด
ทั้งหมดนี้ ใช้มือในการทำทั้งหมด
ใช่
และอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ประมาณแปดสิบ
นางเอกเขากับเฮ็ดผมเลยเพราะบางคนงานนางเอกแล้ว เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือนางเอกและเป็นนักแสดงหลักต้องมีกิฟต์สีชมพูอ่ะ โชว์กิฟต์
ขาดกิฟต์ขาด accessory ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ต้องผูกโบ เออต้องมีอ c เซสซอรี่
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ทำขั้นตอนไหนอยู่ครับ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการสอยค่ะ สอยเอ่อได้เพื่อให้ลวดนะคะ กับตัวยางเนี้ยติดกันไว้
เพื่อให้แข็งแรง
เพื่อว่าจะให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
เพราะว่าเขาใส่เขาเสียใส่กระบะนี่ไปตลอดฤดูกาล
แมน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใส่ความแข็งแรงเป็นอันดับหนึ่ง ฤดูกาลนี้แสดงเป็นอย่าง
อุ้ยย่านได้เป็นนางฟ้าอยู่ได้ยินข่าวว่ามีอัน
นางฟ้าก็มาวอ
อัน นางฟ้ากับหมาบ่
แม่กำลังเขียนก่อนล้ำอยู่ครับ แม่กำลังเขียนก่อนล้ำอยู่
สิได้เป็นนางฟ้านำเพิ่นบ่บูเออ
เออ นี่ไงถ้าสมมติเราทำโครงเสร็จเรียบร้อย ถ้าเป็นหัวมันเสียบออกมาจะเป็นอย่างนี้ ขนอย่างนี้เขาเรียกว่าขน
คนคนไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า อ่า เป็นขนไก่ฟ้า นะครับ อย่างเงี้ยเขากับสั่งเพิ่มพอมาแม่นติครับ เราสั่งเพิ่มมาเยอะเติบอยู่นะ
เยอะเติบ
หลายเติบอยู่เด้ มาดูฝั่งนี้ทีนี้ ฝั่งนี้น้องๆกำลังทำอยู่ นี่ อันนี้ชื่ออะไรลูก
อาร์มี่ค่ะ
น้องอาร์มี่ อาร์มี่รับหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็เย็บไส้ไก่แล้วก็เย็บยางยืดค่ะ
ช่วงช่วงเปิดฤดูกาลเราทำอะไรบ้าง
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
นี่เป็นแดนเซอร์ของเราด้วยน้องอาร์มี่นะคะฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็นี่น้องโอ้ยนี่ไง น้องกำลังทำอยู่ นี่ นี่ ที่เสียบขนจะเป็นแบบนี้ที่เราเห็นเป็นแท่งคอลอแค่แร่เนี่ยมันจะเป็นคอลอแค่แร่นี่เขาจะเสียบขนใช่นี่ไม่บ่ลูกนี่อุ้ยน้องอาร์มี่ทำสวยจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เราประกอบตรงไหนบ้าง
ส่วนประกอบจะเป็นครูบาสเป็นคนประกอบค่ะ
คือถ้างานประกอบไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์อย่างครูบาสอย่างเงี้ยนะครับ ต้องมีประสบการณ์ต้องเป็นครูบาสต้องเป็นป้าเดี่ยวเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้น้องๆทำอะไรลูกอันบอกชื่อก่อน อันนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อแปมค่ะ
น้องแปมนี่ชื่ออันนี้เขินหันหน้าหนีแล้ว อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อแบก
แบ็คแบ็ค
อันดา อันดา
อันดาอุ้ยไม่จะพูดสูตาหักตาหักเนาะนี่เขากำลังทำส่วนหนึ่งในการเอาไปประกอบเป็นอันนี้เป็นกระบะหรือเปล่า
เป็นหัว
เป็นหัวอุ้ยขอดูลายหน่อย ลายนี้คือสวยแท้
อันนี้เสร็จ
ไอ้คือ ใครเป็นคนคิดลาย
อันนี้จะเป็นของลุงพงษ์
อ๋อ เนี่ยก็จะเป็นลายส่วนหนึ่งของหัว
อันนี้ที่ที่เราสั่งค่ะ ที่เราสั่งกับลุงพงษ์
อ๋อ เราสั่งให้เขาออกแบบให้เราโอ้
ใช่ค่ะ
ทุกคนดูนี่ดูนี่ดูนี่ สวยจังเลยอ่ะเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อันนี้สี่สิบลูกค่ะ
อันนี้ อันนี้ทำทั้งหมดสี่สิบลูก
สี่สิบลูก
เราเรียกเป็นลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น colorful หลากสี ส้มชมพูฟ้าม่วงใด
ป๊าดสวยจังเลยอ่ะ แต่เพลงอะไรยังไม่บอกเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่บอก
แล้วรอดู อันเนี้ยมีทั้งหมด สี่สิบ ลูก สี่สิบ หัวในหนึ่งโชว์ รอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อุ้ยแต่สวยมากเลยเนาะ เป็น colorful เป็น rainbow อย่างเงี้ยเหรอ เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ช่วงเนี้ยเราต้องทำงานกันหนักมาก เพราะว่าต้องเร่งทุกอย่าง วันนี้ต้องคุยกับเรื่องเวทีเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า มีบางอย่างที่เราต้องจัดการเรื่องโครงสร้างให้มันแข็งแรงด้วย แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ด้านหลังบ้านอย่างเงี้ย ก็จะมีเรื่องของการเตรียมในการทำชุดการแสดงค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ทั้งหมดที่เราเห็นก็น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเตรียมไว้สำหรับชุดนะครับ รอดูความโพดโผของเสียงอีสานปีนี้ โพดโพแห้งนะครับ ปัจทีนี้มาดูฝั่งนี้ท่านผอ.นั่งอยู่ ท่านผอ.เป็นยังไงบ้าง
ห่อนค่ะ
อันนี้ท่านผอ.นั่งอยู่ทำอะไร
อันนี้เป็นกระบะข้างหลัง
อันนี้กระบะ
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะประกอบ
ไม่เราอะนั่งทำอะไร
พวกหนูนั่งนั่งให้กำลังใจ
ทีมนี้จะเป็นทีมให้กำลังใจ
ไม่จริงๆแล้วพวกเราสอย แต่ว่ามันไม่ใช่เวลางานของเรานะคะ ตอนนี้
อ๋อเอาทด
เราก็จะงานสอย
ทดสอบสอยให้ฟังหน่อยสอยสอย
สอยสอยละพี่น้องฟังสวย
เอาคนละสอย
คนละสอย
อันนี้เป็นการสอยสอยอย่างนี้นะครับ อันนี้น้องเกมจำได้ไหม น้องเกม นี่ น้องเกมผู้น่ารัก น้องเกมผู้น่ารักนี่บอสแป้งขาดไม่ได้นะนี่เสียงอีสานขาดบอสแป้งไม่ได้ เวลาที่เราสั่งขนสั่งของเสร็จเรียบร้อยเนี่ย คือเขาสั่งมาจากต่างประเทศ เสร็จเรียบร้อยพอมาถึงกรุงเทพปั๊บอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเช็คก่อนว่าคุณภาพของขนได้ไหม อ่า ความสวยงามความยาว ความสมบูรณ์ของของก้านเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รับของมา ซึ่งตอนนี้เคลื่อนย้ายมาถึงกรุงเทพมหานครแล้ว อุ๊ย มันสิมีหม่องพ่อเก็บขนเขาบ่ล่ะครูบาท
จิบ่ได้เฮ็ดใหม่อีกจะติค่ะ
นั่น งานเข่าอีกแล้ว พี่นาเนี่ยซื้อที่ทั้งทางเพิ่ม
ว้าย
เพราะเราจะมีฟาร์มนกกระจอกเทศเอง
เออ เราถมสาเลยก็ได้ค่ะเราถมสา
ปีนี้เขาสั่งเขามาปีหน้าเขาสิเลี้ยงนกกระจอกเทศเอง อุ้ยสีน้ำเงินก็สวย สีนี้เป็นสีที่อาจารย์ชอบมากเลย สีน้ำเงิน น้ำเงินกับเขียว ปุ๊บ แต่มันต้องมีหนึ่งโชว์นะที่เป็นสีชมพูพิงค์
มีค่ะหวานมาก
หวาน ซอเวย์เขาขอขึ้น ขอเต้นเพลงสีชมพู อุ๊ย
เต้นด้วย
บอกให้ก็ได้ ปีนี้ซอเวย์จะขึ้นเต้นด้วย โอ้ ยังบ่เบิด มาดูนี่ นี่ นี่ก็หัวทั้งหมด อันนี้อยู่ในช่วงของการ อันนี้พ่นสีเหรอครับ
อันนี้คือขั้นตอนของการวางกากเพชรครับ
อ๋อ
พอวางเสร็จก็จะตัดมาเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อ เราต้องวางกากเพชรก่อนแล้วเราก็มาตัดออกมาเป็นแบบนี้
แต่ ใช่ ใช่
กำหนดสีได้เลยว่าต้องการสีอะไร
เราวางเราวางแบบใส่โฟม
ครับ
แล้วก็กรีดกรีดเสร็จปุ๊บมาสอยใส่ลวดมาวางลวดพอวางลวดปุ๊บสอยสอยให้ลวดให้แข็งแรงแล้วมากรีดอีกแล้วก็พับกากเพชรขึ้นมาอีก
อืม อืม ครับ ไม่ง่าย
แล้วประกอบประกอบแล้วก็มาตกแต่งอีกฮะ
โอ้ไม่ง่ายนะนี่ไม่ง่ายนะนี่ไม่ง่ายนะนี่มาฝั่งนี้ป้าเดี่ยวจะพามาดู
ใช่ฮะ
ตรงนี้ก็มีสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
นี่จากที่เราลงมาใหม่เลยครับ
ับ อันนี้ซื้อจากมาใหม่
ใช่
จริงๆแล้วบ้านเราอ่ะมีจากซื้อไว้นานแล้วแต่ว่ามันมันตกรุ่นไปแล้วแล้วมันก็ใส่ยาก
คือตั้งแต่ป้าเดี่ยวยังไม่มาอยู่เนี่ย
ตั้งแต่ป้าเดี่ยวยังไม่มาอยู่เลยมันมันใช้ยากแล้วก็ความหมายคือ พอจากเราไม่พอในการใช้งานเนี่ยเรากลัวทำงานไม่ทันเพราะว่าเลยแค่สองเดือนจะเปิดฤดูกาลแล้วอ่ะสองเดือนกว่า
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าอ่าทางแม่เตือนถ้าเกิดแม่เตือนก็มีทีมของแม่เตือนกรุงเทพเหมือนกัน
ๆครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ทันปุ๊บก็จะโยนมาทางนี้
อ่า
ต้องช่วยกันนะครับ
เพราะว่าชุดของเราปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นแม่เตือนเป็นผู้ที่ทำชุดให้ทั้งหมดซึ่งนั่นหมายความว่าความอลังการเนี่ยไว้ใจได้เลย งามแห้งแล้วก็บีฟกับแม่เตือนไปแล้วว่าต้องการแบบไหนอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นทางแม่เตือนก็บอกว่าอุ้ยมันงานมันหลายมันโปวดโพมันยิ่งใหญ่ปานนี้อย่างเหตุประทันเขาก็เลยสื่อจากไปถ่ายเลยส่วนมุมนี้กำลังทำอะไรคะ
กำลังติดลายจะวิ่ง
เตรียมอะไรครับ
วิ่งอันเนี้ย
เดี๋ยวแนะนำชื่อก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่ออัดค่ะ
น้องอาจ
ชื่อฟุกค่ะ
น้องฟุ๊ก
ชื่อน้องวายค่ะ
น้องวายทั้งหมดนี้เป็นแดนเซอร์ด้วยใช่ไหม
หนูไม่ได้เป็น
อันนี้ไม่ได้เป็น โอเคเป็นแค่สองคนนี้
เป็นสองคน
ฝากติดตามน้องๆด้วยนะเดี๋ยวรอดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยในช่วงที่ ปิดฤดูกาลในการเตรียมการแสดงฤดูกาลใหม่เนี่ย น้องๆเนี่ยก็จะมีรายได้พิเศษด้วยมาช่วยงานนะครับมาช่วยงานอย่างนี้ก็คือนั้นบ้านเสียงอีสานเนี่ยมันไม่ใช่แค่บ้านที่แสดงเพื่อทำการแสดงอย่างเดียวนะครับมันคือการ
ใช่
เหมือนที่แม่นกบอกอะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างคนสร้างรายได้เด็กๆเนี่ยเขาจะมีงานทำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นฝากสนับสนุนหมอลำคณะเสียงอีสานแล้วก็ติดตามเราด้วยนะครับเพราะเราทุกคนทำด้วยหัวใจมากๆการนั่งทำแบบนี้ทั้งวันเนี่ยมันบ่ง่ายดิครับปวดหลังบ่ลูก
ปวดค่ะ
ปวด
อันนี้สี่ร้อยชิ้น
นี่สี่ร้อยชิ้น นี่
อันนี้สองร้อย
สองร้อยชิ้นแล้วไม่ได้มีแค่นี้มีมาเรื่อยๆ
แล้วก็อันนี้อีกร้อยชิ้นค่ะ
อันนี้เป็นส่วนไหนครับป้าเดี่ยว
ส่วนนี้ฮะ
ส่วนข้างหน้าค่ะอ๋อ
อ๋
นี่คือส่วนนี้
ขอโทษค่ะ
อส่วนข้างหน้าของชุด
มันก็ประกอบไปเรื่อย
อ๋อโอเคนี่เห็นไหมเบื้องหลังการทำชุดของเรากว่าจะออกมาเป็นชุดการแสดงหนึ่งชุดไม่ง่าย มีส่วนประกอบมีชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะและทุกส่วนต้องใช้มือเท่านั้นมันบอกแมนว่าไปสร้างโรงงานปุ๊บแล้วเขาจะเฮ็ดออกมาที่ครับทำใหม่หมดและทั้งหมดเนี้ยเด็กๆน้องๆและทีมงานบ้านเสียงอีสานช่วยกัน อันนี้ป้าเดี๋ยวให้ดู
ๆทำรับกับหัวที่อาจารย์ป้าสีน้ำเงินด้านหน้าเมื่อกี้ครับ
อ๋อชุดสีน้ำเงินที่อาจารย์ชอบ
แล้วก็
อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
นี่ครับแล้วมาตกแต่งอีก
โอ้ยสวยแล้วอันนี้เป็นโครงเฉยๆ
ใช่ครับ
ทำโครงขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการขั้นตอนการตกแต่งนี่เราจะสังเกตว่าทำไมมันคือเป็นผาเลื่อม ย้ำคึมถือไฟมันยังสีจวด มันยังสีแบบสวยงามนั่นเอง กว่าจะเป็นชุดหนึ่งชุดในการแสดงของเสียงอีสานไม่ง่ายแต่ใดๆก็ตาม ปีนี้ไม่ใช่แค่ปีนี้จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ทั้งเจ้าภาพผู้สนับสนุนและแฟนเพลงทุกคนไม่ผิดหวังเพราะเราทุกคนตั้งใจกันมากตั้งใจมากอ่ะให้ดูเท่านี้ก่อนในคลิปนี้ไว้เจอกันว่ามีอะไรอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ